สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ KruThan Farm มาแล้วนะครับ <coughs> วันนี้นะครับก็จะมาลุ้นกันนะครับว่า แม่มูหลานจะคลอดไหมนะครับ ก็ วันนี้มีอาการนะไม่ไม่กินอาหารนะครับ เอาอาหารให้กิน นอนยืนดมเฉยๆนะครับ แล้วก็ร้องเสียงครางเบาๆนะครับ ส่วน นะฮะ เสียงร้องได้ยินไหมครับ <laughs> เดี๋ยวคุณครูพาไปดู เนาะ นะครับ ดูอาการที่เหมือนจะใกล้คลอดนะครับ ก็เริ่มปวดท้องสวาบตรงนี้ยุบเห็นไหมฮะเริ่มผอมเรามองดูเหมือนเหมือนแพ้เราผอมเลยนะครับ ตรงนี้ก็ อันนี้ก็ อันนี้ยุบแล้วโคนหาง นะครับคุณครูก็บีบนมดู นะครับดูเต้านมโน่น นะครับ ก็น่าจะวันนี้นะครับน่าจะคลอดวันนี้แหละ นะครับอาจจะเป็นดึกๆค่ำๆเนาะเดี๋ยวคุณครู ดูสภาพคอกแล้วเนี่ยคงต้องได้ปูปูฟางนะครับ อาจจะได้ปูฟางให้เขา นะครับให้เขาได้ ลูกป้องกันไม่ให้ลูกขา นะครับไปตกหลุมนะครับ ไม่ไม่ไม่กินอาหารนะครับวันนี้ เนี่ยเห็นไหมครับท่านเดี๋ยว <laughs> แล้วก็คลางดูเต้านมสิ เต้านม ไม่แข็งนะครับก็ถือว่าโอเคปลอดภัย เวลาเราไปจับให้เขาก็เหมือนเขาสบายเนาะนี่เห็นไหมฮะตัวนี้ยุบลงไป สวาบยุบลงไปแล้วนะครับก็น่าจะเตรียมคลอดวันนี้นะครับ เนี่ยเริ่มแล้วอาการนะครับเดี๋ยวได้ลุ้นกันเดี๋ยวคุณครูจะมาเล็มขนตรงหางนี้ให้นะครับที่มันดำๆแบบเนี้ย นะครับเพื่อไม่ให้เปื้อนนะครับเดี๋ยวเอากรรไกรมาตัดให้ อาหารไม่กินแล้วก็ร้องครางเบาๆบีบนมดูแล้วนะครับนมก็ไหลแล้วแหละนะครับพุ่งแล้ว นะครับ คงได้ลุ้นกันนะจะได้ดูลูกของไบเดนนะคะเป็นลูกในท้องเป็นเลือดร้อยนะครับลูกออกมาก็เป็นลูกผสมนะครับแม่เขาไม่ได้ร้อยมาก ลูกชุดแรกที่คลอดมาก็คงจะเป็นเลือด เอฟ หนึ่ง นะครับเพราะว่าได้พ่อพ่อเลือดร้อยนะครับได้ลูก เอฟ หนึ่ง ภาวนาหรืออ่า ขอให้เป็นตัวเมียสักตัวตั้งแต่คลอดมาสองคลอกนะครับนี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัวเมียเลยได้ตัวผู้ <laughs> นะครับได้แต่ตัวผู้น่าจะเป็นท้องสองนะไม่ใช่ไม่ใช่ท้อง อ่า อ่าน่าจะนั้นครับเขาคลอดมาอ่านี่คือท้องสอง นะครับได้ตอนตอนแรกท้องกับคุณสองเนาะนี่มาก็อ่าท้องกับไบเดนนะครับพ่อเลือดร้อยเนาะยังไม่ได้ตัว ยังไม่ได้ตัวเมียเลยได้แต่ตัวผู้สามตัวแฝดสามนะครับรอบที่แล้วรอบนี้ก็ลุ้นนะครับว่าจะได้ จะได้แฝดอะไรนะครับดูท้องนู้น ดูท้องครับ ลุ้นกับคุณครูนะครับว่าจะได้ ได้ตัวผู้หรือตัวเมียแล้วก็จะได้กี่ตัวนะครับก็คงคิวต่อไป ก็จะเป็น คุณหนูหินหนูหินก็นม นมโตมากนมคัดมากแล้วนะครับเดี๋ยวให้เข้าไปดูหนูหิน คิวต่อไปก็หนูหินจะคลอดนะครับดูนมนู้น ท้องก็โตแล้วก็วันนั้นลูกดิ้นดุกดักดุกดักนะครับ นะครับเขาจะเชื่องเพราะว่า ชุดเนี้ยหนูอ่าหนูหินปีมีแฝดสี่นะครับ ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสามตัวก็ตัวเมียขายออกไปแล้วนะครับ อ่าหนูหินก็ตรงนี้ยุบมากแล้วนะครับก็คงจะอ่าถัดจากแม่นี้แหละนะครับ ดูเต้านมซิ ดูเต้านมดูเต้านม ไม่น่า <laughs> ดูนู่นครับ นมคัดเต็มที่เลย นมแบบฟูมากนะครับ เดี๋ยวคงได้มาลุ้นกันครับก็จะหาวัสดุมารองเหมือนกันนะครับ ต่อจากหนูหินก็จะเป็นแม่หูด่างนี่แหละ หูด่างก็ดูท้องนะครับแต่เขาเป็นเหมือนเหมือนเป็นยังไงไม่รู้เป็นเป็นขี้เรือนทั้งตัวเลย นะครับต่อจากหนูแม่หูด่างก็จะไปแม่ คุณนุ่นนะครับแม่ปุ๋ยนุ่นนุ่นอ่ะที่เป็นดอกสีขาวนะครับ ต่อจากนุ่นก็จะเป็นแม่แม่แก่ นะครับก็น่าจะไล่ๆกันส่วนตัวอื่นๆคุณครูยังไม่ไม่ชัวร์ว่าท้องเพราะว่าตัวที่ตัวนั้นก็เพิ่งจะผสมไป แล้วก็ตัวที่ เดี๋ยวขาไปดูดีกว่าเนาะจะได้เข้าใจจะได้เห็นเนาะ ก็จะมีอยู่ข้างหน้านี่แหละครับที่ ที่ประมาณว่าท้องแน่นอนหนึ่งสองสามเนี่ยสามตัว นี่ก็คุณคุณยายก็จะ คุณยายก็ท้องแต่นมคุณยายยังไม่ลงนะครับส่วนก็จะมี น้ำหวาน น้ำหวานก็ ก็ท้องแล้ว ไบเดนโอ้รำคาญแล้วก็ตัวนี้นะครับ ท้องโตเห็นไหมฮะซื้อตอนกูซื้อมานะพร้อมผอมนี่ก็เห็นว่าเห็นเป็นผสมกับไบเดนไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็ตัวนี้ครับนมลงแล้ว แล้วก็ตัวโน้นดูข้างในเห็นไหมฮะ นี่คือท้องหนึ่งสองสามตัวนี้ยังไม่เห็นเป็นสัตว์เลย ตัวนี้คุณครูยังไม่เห็นเป็น เห็นผสมตอนนั้นเห็นเหมือนเหมือนเหมือนผสมไปแต่ก็ยังท้องไม่โตเลยครับยังท้องไม่โต มีหนึ่งสองสามตัวนี้ตัวนี้เพิ่งผสมไป อ่านะฮะดู นี่ก็เพิ่งจะเป็นกับสัตว์นะครับเนี่ย เนี่ย นะครับเพิ่งจะผสมแล้วก็ผสมไปได้ไม่ถึงสัปดาห์ด้วยซ้ำไปถึงน่าจะสัปดาห์หนึ่งแหละ นะครับ แล้วก็สองสาวนี้นะครับ ก็ตัวหนึ่งอ้วนแล้วเนี่ยเนี่ย น้ำหวาน น้ำหวานท้องแต่ตัวนี้ยังไม่เห็นว่ามีท้องโตแต่ว่าก็คือเป็นสัตว์แล้วก็เอาไบเดนมาคุมนะครับแต่เห็นเขาชนน้ำตาลบ่อยมากกลัวน้ำตาลจะไม่ไม่ติดท้องนะครับ แต่ก็ลุ้นว่าจะติดหรือเปล่าแต่ว่าน้ำหวานติดแล้วนะครับก็คงจะให้ อ่าน้ำหวานเนี่ยนี่แหละท้องโตและน้ำหวานนะครับ ก็ในเดือนมกรานี้ก็เริ่มทยอยคลอดครับหนึ่งสองที่เห็นเห็นนะก็จะมีสองตัวหน้าครับมีมูหลานแล้วก็ หนูหินนะครับที่จะที่จะคลอดนะครับ แล้วก็แม่หูด่างนี่คืออ่าไล่เลี่ยกันนะครับ เดี๋ยวก็มาชมเด็กๆกันครับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับ KruThan Farm นะครับ ฟาร์มเลี้ยงแพะบอบ้านๆลูกผสมนะครับ โดยมีพ่อพันธุ์เลือดร้อยอย่างไบเดนนะครับ คุมคุมฝูงอยู่นะครับ แล้วก็มีแม่แก่นะครับ แม่แก่ก็จะ ก็ท้องเหมือนกันก็ใกล้คลอดนะครับ แต่ถ้ามีตัวไหนสมบูรณ์หรือยังไงครับ ถ้าเขาท้องลูกน้อยๆตัวเนาะก็อยากจะเอาไปให้ตัวอื่นเลี้ยงนะ เพราะว่าแม่เขาก็ ท้องแก่แล้วนะครับ แล้วก็รอลุ้นเลือดร้อยตัวนี้นะครับ อย่างคุณครูซื้อเข้ามาเขาก็บอกว่าเป็นเลือดร้อยนะ แต่ว่าลักษณะเขาก็คล้ายๆนะครับ ลักษณะเขาเป็นทรงเลือดร้อยนั่นแหละนะครับ ถ้าไม่ร้อยก็อาจจะคือเลือดสูงอย่าง F เอฟ สอง เอฟ สาม ประมาณนี้ครับ แพะตัวนี้เนาะแต่อย่าแต่ไบเดนนะคุณครูมีไบเดนเป็นพ่อเลือดร้อยนะครับ เป็นลูกครึ่งนะครับ ลูกครึ่งแอฟริกาผสมกับอเมริกานะครับ เป็นลูกของจอร์จทาวน์นะครับ ของคุณ จำ คุณครูจำชื่อไม่ได้สิคุณวิชาญนะครับ อยู่แก่ดำนะครับ ฟาร์มอยู่แก่ดำก็รอลุ้นลูกกันนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้กับ KruThan Farm ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้จะคลอดไหม ถ้าวันนี้อัปเดตเนาะเดี๋ยวอีกสักสองวันครูก็จะอัพคลิปให้ดูว่าเขาได้กี่ตัวนะครับผมถ้าผ่านสองวันคุณครูว่าคลอดแน่นอน แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีอาการนะครับ นี่คืออาการของของแพะจะคลอดลูกคือไม่กินอาหาร แล้วก็ร้องครางเบาๆแบบนี้แหละครับ อาการของแพะจะคลอดลูกนะเห็นไหมเห็นไหมครับ ปกติเขาจะกินอาหารเก่งมากนะครับ แล้วก็อย่างอาหารเม็ดกูใส่ไว้ให้เงี้ยเนี่ยเห็นไหมฮะคลางแล้ว นะครับ แล้วก็กัดฟันกรอดๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเขาจะได้สักกี่ตัวนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะเราอาจจะเห็นว่าไปมีเด็กๆคลอดนะฮะ เดี๋ยวฝากกดติดตามนะครับ เป็นให้ให้กำลังแรงใจให้กับ KruThan Farm แล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้สักกี่ตัว โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ